วันนี้ถึงคิวลิ้นมังกรค่ะ นี่คือลิ้นมังกรแคระนะคะ ลิ้นมังกรแคระเจดีหยก ขอบทองนะคะ ชื่อเต็มๆเขาจะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นตระกูลลิ้นมังกรแคระนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคระค่ะ ก็คือน้องจะโตได้มากสุดเท่านี้นะคะ นี่คือต้นแม่ของเขานะคะ ต้นที่เริ่มแรกเอามาเลี้ยงเลยนะคะ ซื้อมาหลักสิบนะคะ เอามาเลี้ยงแรกๆเลย อยู่ในกระถาง4นิ้วเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ช่วงนี้แดดจัดนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่แดดก็น้ำเยอะเกินไปนั่นแหละค่ะ จะมาดูตัวนี้ กระถางนี้ก็คือตากแดดทั้งวันนะคะ สีถลอกไหมคะ ใช่ไหมคะ สีถลอกนะคะเนี่ย นี่ อยู่ในกระถางสีขาว ทรงสูงค่ะ ตัวนี้อยู่สูงกว่าเพื่อนนะคะ มีหน่อแล้ว หน่อตัวนี้ยังเล็กอยู่ ยังไม่ได้แยกออกมานะคะ ส่วนตัวนี้หน่อใหญ่แล้ว หน่อใหญ่แล้วอยู่ในกระถางนี่ เขาเรียกว่ากระถางดินเผา หน่ออวบ อวบอ้วนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลูกๆ รุ่นลูกอีกนะคะ เนี่ยเห็นไหม ใบมันไหม้นะคะ เป็นไม้แดดก็จริง แต่ถ้าเกิดเจอแดดจัดๆก็ไหม้ได้นะ ระวังกันด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้คือลูกคนล่าสุด พูดง่ายๆเลยนะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนี่นะคะ เดี๋ยวดูภาพโดยรวม อยู่รวมกันแล้วก็จะดูดีน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไปหามาติดบ้านไว้เลยนะคะ เป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งนะคะ เชื่อว่าป้องกันอันตรายนะคะ จากภูตผีปีศาจสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างนี้นะคะ นี่คือความเชื่อปลูกไว้หลังบ้านและหน้าบ้านนะคะ ป้องกันได้ดีเลยล่ะ นี่คือความเชื่อนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ